สวัสดีครับผมวันนี้กับผม Plern Zone นะครับวันนี้ก็อยู่กันในเกม Poke Saga นะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนครับมาสุ่มโปเกมอนนะครับที่ผมยังไม่มีนะย้ำเลยครับผมยังไม่มีตัวนี้จริงๆนะก็เป็นอีวานะครับอีวาของทาเคชินะ ถ้าชื่อในภาษาอังกฤษก็คือบล็อกนะครับ onix นั่นเองนะตัวนี้ครับจะมีความถึกค่อนข้างสูงนะ ก็มันอยู่ในกิจกรรมนะครับ กิจกรรมวันนี้เลยสุ่ม10 ครั้งนะฮะ นี่ครับ ก็จะได้ตัวนี้มานะครับอึดมากๆนะ เดี๋ยวเราค่อยมาจัดทีมกันทีนึงแล้วก็รางวัลใช้เพชรเนี่ยที่ผมต้องการคือนี่เลย CD Skill นะครับ190 แผ่นเลยนะโคตรดีนะครับอันนี้ขอบอกก่อนเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มครั้งแรกกันเลยดีกว่านะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงครับผมลืมบอกไปนะฮะผม วันนี้จะมีการันตีเทพ1ตัวด้วยเพราะว่าผมขาดอีกประมาณ 4,016 เพชรนะฮะ อันนี้สุ่มฟรีไปก่อนโอเคได้สติ๊กเกอร์มา เดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มอย่างเป็นทางการก่อนเลยแล้วกันสำหรับรอบแรกนะฮะ จัดไป ปึ๋ง <laughs> ได้นักกล้ามานะครับ โอเค อ๋อกาไลโบนะโอเคครับ รอบแรกก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวรอบถัดไปนะฮะก็จะการันตีเทพแล้วนะครับ1ตัวนั่นเองนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเทพตัวนี้จะได้ตัวอะไรนะครับ มา อ้าวว้าวเต็มครับ มาโอเค เรียบร้อย จัดไปครับเคลียร์กระเป๋าแล้วนะฮะ ดูเทพกันนะครับ โอ้ได้ตัวนี้ครับตัวนี้ได้แล้วนะฮะ ก็เป็นหมาพืชนะครับหมาเทพนะครับ โอเคมันจะมีอยู่กัน3ตัวนะ ก็เป็นต่อสู้พืชนะครับ โอ้ ได้เอฟี่มาอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็มีแล้วนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวค่อยเก็บไปวิจัยแล้วกันนะ เดี๋ยวเรามาดูอีกรอบนึงนะครับว่าจะได้ตัวไหนนะครับ แหมได้ ชิปของฟรีเซอร์มาด้วยนะครับมาจัดไปนะฮะรอบที่3จะได้ตัวไหนเอ่ยนะครับ มีตัวที่ผมยังไม่มีบ้างไหมเนี่ย โอ้โหได้ซึทาจะมาตัวนี้ก็มีแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวออกไปดูหน่อยแป๊บนึง ก็3น่าจะ8รอบนะ ตัวอีวาตัวนี้มันใช้660ชิปนะฮะก็สุ่ม8รอบก็พอนะฮะไม่ต้องถึง10รอบนะฮะ สุ่มประมาณ5ครั้งก็จะได้ในส่วนของ ของครบแล้วนะครับ มาอีกรอบหนึ่ง จัดไปนะฮะ ขอดีๆโอ้โหเลยตัวหิมะมานะครับน้ำแข็งมานะครับอ่ะต่อไปเลยนะครับ โอ้โหได้มุมน้ำมานะครับ โอ้โหได้โทโรต้ามานะครับโอ้โหรอบนี้เกลือสุดๆนะครับผม มาอีกรอบหนึ่งนะครับผม น่าจะเป็นรอบที่5ละ จัดไปนะฮะ โอ้โหได้ปลาปิรันย่ามา คาวันย่านะครับชื่อภาษาอังกฤษ โอ้โหได้ไมนันมานะครับผมไม่มีพัซเซิลนะตัวแดงอ่ะ โอ้โห ดูครับ อ่ะ โอเคไปกดรับรางวัลกันนะครับตอนนี้ผมก็ได้ในส่วนของชิปมา100นะ แล้วก็ กิจกรรมนะครับใช้เพชรเนี่ยน่าจะได้ครบแล้วล่ะ CD skill โอเคเรียบร้อยครับ อันนี้จะเก็บเอาไว้ปั้นนะครับในส่วนของ skill ลึกลับนะฮะ เพราะว่าผมเคยเอาไปแลกนะครับแต้มเอาคืนหมดแล้วนะเพราะมันได้เยอะ 20-25 แต้มเลยนะครับ ตอนนี้เกลี้ยงโบแบเลยนะฮะผม โอเคเดี๋ยวเรามาสุ่มกันต่ออีก3ครั้งนะฮะเพื่อให้จบกันไปนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่นะครับรอบที่6นะครับผม ดูซิว่ารอบนี้จะมีตัวสีทองออกหรือเปล่านะตัวหายากอะไรประมาณนี้นะ ตัวเทพเราไม่มีแล้วนะครับต้องอีก 16,000 เลยนะครับ จัดไป โอ้โหได้แซนมานะครับ โอเคโอ้โห ได้มอนจาร่ามา โอ้โหได้โอนิซูซูเมะมานะครับมีหมดแล้วนะครับไม่เป็นไรเก็บไว้เก็บไว้ โอเคถัดไปเลยรอบ7แล้ว ได้ตัวทอโอ้ได้การูล่ามานะครับตัวนี้มีร่างเมกาด้วยนะเก่งเหมือนกันตัวนี้ใช้ได้นะครับ ถัดไป เฮ้ยร่างทองโอ้โหได้ไคลอสมานะครับมีร่างเมกาด้วยตัวนี้ โอเคโอ้โหได้คาบูโตะมานะครับอันนี้โปเกมอนหายากนะ โอเคถัดไป ก็อีกรอบนึงรอบสุดท้ายแล้วนะฮะผมขอรับหน่อยแล้วกัน รอบที่8สุดท้ายแล้วนะครับเราก็จะครบ160เราจะไปทำการเชิญนะครับออกมานะครับจัดเอ้าเต็มอีกแล้วนะครับ มา จัดมาครับรอบนี้ รอบสุดท้ายแล้วนะครับ โอ้โหได้เจ้าปลาทองมา โอเคเราไปกดรับกันเลยแล้วกันนะสำหรับชิป20อันที่เหลือนะครับ โอเคตอนนี้เราก็รวบรวมครบแล้ว160นะฮะเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่คำสั่งชิปกันนะ ก็ไปอัญเชิญออกมาเลยเดี๋ยวเรามาดูนิสัยกันหน่อยนึงนะว่านิสัยวันนี้จะเป็นยังไงนะสำหรับตัวอีวาของทาคิชินะ block onix นะครับ นิสัยเป็น Defense 10 Special Defense -10 ก็ถือว่ายังไม่ดีนะครับ เดี๋ยวผมขอได้ refresh หน่อยแล้วกัน 50 เพชร โอ้โห รีมาก็ไม่ดีนะครับ โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปทำการรีนิสัยกันที่หลังแล้วกัน มีกิจกรรมมาบ่อยอยู่นะฮะ อัญเชิญเลยแล้วกันนะสำหรับ อีวอร์กนะครับ อีวาร์กนะฮะ อีวาร์กของทาเคชินะ ตัวนี้โคตรอึดเลยบอกแค่นี้นะฮะ และยืนนิ่งๆเลยนะฮะ แทงดีๆนี่เองนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดู skill กันนะครับผม ดูดีมันน่าสนใจไหมนะฮะ นี่ครับพลังป้องกันครับโหกายภาพนี้เกือบเต็มหลอดนะฮะ แทบจะทะลุไปแล้วนะ ถึกมากสำหรับตัวนี้นะครับ อ่ะเรามาเริ่มกันที่ Passive Skill กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ นี่ครับทุกครั้งที่ถูกโจมตีนะครับจะเพิ่มพลังป้องกัน 3% นะ แล้วก็เพิ่มนะครับพลังความเร็วนะครับ ให้กับตัวเองนะ 10 turn นะครับ สะสมได้ 10 ครั้งด้วยกันนะ แล้วก็เมื่อเข้าเขตต่อสู้นะครับ ในแต่ละ turn นะครับ ตัวอีวานเนี่ยจะ debuff ตัวเองด้วยนะครับ อีกท่าหนึ่งเป็น Iron Tail นะครับท่านี้ก็จะเป็นธาตุเหล็กนะ โจมตีแบบกายภาพนะครับ ตาม 80% ของพลังป้องกันกายภาพนะ ต่อมานะครับก็จะเป็น Harden นะครับ เพิ่มพลังป้องกัน 50% นะครับ ป้องกันกายภาพและเวทเลยนะ ให้กับตัวเองแล้วก็เพิ่ม 25% นะครับ ป้องกันกายภาพและเวทให้กับเพื่อนในทีมนะฮะ รวม 4 turn ด้วยกันนะ แล้วก็เพิ่มพลัง Endure นะ เพิ่มอีก 50% นะครับ ให้กับทั้งทีมอีก 4 turn นะ โอ้โห ถือว่าอึดมากนะครับ ต่อมาเป็น Stone Edge นะครับ ท่านี้ก็โจมตีธาตุดินใส่นะ 80% ของพลังป้องกันนะครับ ต่อมาเป็น ulti เป็น Steel Lock นะ ก็ทุกๆครั้งครับที่ศัตรูโจมตีครับจะรับความเสียหายครึ่งหนึ่งนะครับ 50% นะครับ แล้วก็อยู่ด้วยกัน 3 turn นะ แล้วก็เมื่อนะครับตัว Onix ถูกโจมตีในภายใน 2 turn skill นี้ก็จะหายไปนะ แล้วก็คืนความเสียหาย 200% ให้กับเป้าหมายนะครับ โอ้โห ใช้ได้เลยนะสำหรับ skill นี้นะ อ่ะเดี๋ยวต้องลองไปใช้ดู เดี๋ยวผมขอปั้นก่อน เดี๋ยวปั้นเสร็จแล้วผมจะจัดทีมไปสู้ให้ดูแล้วกันว่าการออก skill เป็นยังไงนะ อ่ะโอเค ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับต่อท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะ กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะแล้วก็กระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ